ไปติดตามสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน ทางการรัสเซียเปิดเผยว่าในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาโจมตีเป้าหมายซึ่งเป็นโครงสร้างทางการทหารของทางด้านยูเครนไม่ต่ำกว่า 138 จุด แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือการมีการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดแล้วยิงโจมตีเข้าไปในพื้นที่ซึ่งเป็นเมืองบ้านเกิดของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ แล้วเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย 17 คนค่ะแน่นอนนะคะทางฝั่งของยูเครนยังคงเรียกร้องขอไปยังชาติตะวันตกเร่งจัดส่งอาวุธที่มีพิสัยการยิงไกลมากยิ่งขึ้นและอนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธเหล่านั้นยิงโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่ายูเครนกำลังเพลี่ยงพล้ำและกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างยิ่งเพราะรัสเซียค่ะก็เร่งโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานเพื่อสร้างความเดือดร้อนให้กับยูเครนอย่างหนักขณะเดียวกันมีรายงานว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาทหารรัสเซียสามารถยึดครองดินแดนของยูเครนเพิ่มอีกหนึ่งแห่งนั่นก็คือหมู่บ้านซอยาโนเยในภูมิภาคโดเนตสทางตะวันออกของยูเครนหน่วยรบต่างๆของรัสเซียโจมตีและทำลายโครงสร้างทางการทหารยูเครนได้ 138 จุด ยุทโธปกรณ์คลังอาวุธโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานก็ตกเป็นเป้าการโจมตีโดยทหารยูเครนบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก ส่วนถ้าไปดูสงครามในภูมิภาคเคิร์สทางตะวันตกของรัสเซียทหารรัสเซียระบุว่าสามารถสกัดกั้นความพยายามในการรุกคืบของยูเครนเอาไว้ได้ ขณะที่ข้อมูลจากฝั่งของยูเครนโดยเสนาธิการกองทัพยูเครนแจ้งว่า 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีการสู้รบกับกองกำลังรัสเซียในแนวหน้า 71 แห่งจุดที่มีการปะทะกันอย่างดุเดือดอยู่ที่เมืองโปคอฟ กูบิยานส์และคูราคอฟ โดยกองทัพยูเครนค่ะได้ทำทุกวิถีทางเพื่อสกัดการรุกคืบของกองทัพรัสเซีย ส่วนปฏิบัติการรุกเพื่อชิงพื้นที่ในภูมิภาคเคิร์สตอนนี้ยังคงดำเนินต่อไป แต่ก็ย้ำว่ายูเครนยังคงกำลังพลเอาไว้ในภูมิภาคเคิร์สในดินแดนของรัสเซียเอาไว้ได้ ส่วนในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะกองทัพรัสเซียมีการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดโจมตีเข้าใส่พื้นที่เมืองทางตอนกลางของยูเครนที่มีชื่อว่าไครฟยีเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บ 17 คน 8 คนเนี่ยอาการยังคงสาหัสอาคารบ้านเรือนจำนวนมากรวมถึงศาลาว่าการเมืองท่อส่งแก๊สพังเสียหายทีมกู้ภัยยังคงอยู่ในพื้นที่เพื่อเร่งค้นหาผู้ที่อาจติดอยู่ใต้ซากอาคารสำหรับเมืองนี้ค่ะเป็นเมืองบ้านเกิดของประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน ส่วนทางกระทรวงมหาดไทยยูเครนรายงานว่ารัสเซียได้ระดมโจมตีหลายพื้นที่ของยูเครนช่วงค่ำคืนที่ผ่านมารวมถึงการโจมตีกรุงเคียฟระบบป้องกันภัยทางอากาศสามารถสกัดโดรนเอาไว้ได้ 10 ลำตกบริเวณใกล้เคียงกับเมืองหลวงซึ่งไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บมีเพียงการประกาศเตือนภัยทางอากาศในกรุงเคียฟ 2 ครั้งในช่วงกลางคืน รวมไปถึงช่วงเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงด้วยกันจากการโจมตีอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่เมืองลวิฟทางตะวันตกใกล้กับพรมแดนของโปแลนด์ก็ถูกโจมตีด้วยโดรนจากรัสเซียเช่นเดียวกัน หนึ่งในทหารยูเครนค่ะที่กำลังสู้รบในแนวหน้าใกล้กับเมืองบักมุตเชื่อว่าถ้ายูเครนสามารถเข้าเป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่าองค์การนาโต้ได้จะช่วยให้ยูเครนได้เปรียบในการสู้รบกับรัสเซียเพราะยูเครนจะได้รับความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยจากชาติสมาชิกนาโต้เพิ่มขึ้น เนื่องจากปัจจุบันยูเครนก็ยังคงเป็นรองรัสเซียในเรื่องของอาวุธที่ล้ำสมัยทหารยูเครนระบุว่าความพยายามในการเจรจาหยุดยิงเป็นเรื่องของนักการเมืองระดับผู้นำประเทศหน้าที่ของทหารคือการทำสงครามและปกป้องประเทศของเขาแต่ลึกๆพวกเขาก็บอกว่าก็อยากจะให้สงครามจบลงโดยเร็วส่วนทางประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ค่ะก็คาดหวังว่าคณะผู้แทนจากสหรัฐจะเดินทางมาเยือนยูเครนเร็วๆนี้เพื่อแจ้งถึงท่าทีหลังที่เขานำเสนอแผนแห่งชัยชนะในการทำสงครามกับรัสเซียให้กับบรรดาชาติสมาชิกนาโตและสหภาพยุโรปไปแต่จนถึงขณะนี้ก็ไม่ได้มีความชัดเจนใดๆออกมาโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวที่จะเชิญยูเครนเข้าเป็นสมาชิกของนาโตเพราะฉะนั้นถ้ายังเข้าไปไม่ได้อาวุธก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและตอนนี้ก็ยังไม่มีชาติใดที่อนุมัติ 100% ให้ยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลยิงเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย ส่วนทางสถานีโทรทัศน์รัฐบาลรัสเซียค่ะรายงานและเผยแพร่คลิปขณะที่เครื่องบินลำเลียงของกองทัพรัสเซียนำทหารรัสเซียซึ่งเป็นเชลยศึกและได้รับการปล่อยตัวจากยูเครนมาลงจอดที่สนามบินแห่งหนึ่งแล้วก็มีรถบัสนะคะนำทหารกลุ่มดังกล่าวไปพักฟื้นในกรุงมอสโกทหารหลายนายเปิดเผยว่าอยากกลับไปเจอสมาชิกในครอบครัวแล้วก็ดีใจที่ได้รับการปล่อยตัวขอบคุณรัฐบาลและก็ผู้นำของเบลารุสที่ให้การช่วยเหลือดูแลยูเครนและก็รัสเซียเนี่ยตกลงแลกเปลี่ยนเชลยศึกรอบล่าสุดในวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ละฝ่ายปล่อยตัวทหารที่ถูกจับเป็นเชลยฝ่ายละ 95 นายก่อนหน้านี้ยูเครนแล้วก็รัสเซียมีการแลกเปลี่ยนเชลยศึกไปแล้ว 103 คนเมื่อกันยายนที่ผ่านมา ส่วนความเคลื่อนไหวของผู้นำรัสเซียค่ะประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้กล่าวระหว่างการร่วมประชุมประเทศกลุ่มบริกส์กรณีมีคำถามถึงรัสเซียนะคะว่าจะเข้าร่วมการประชุมสันติภาพหรือไม่หากว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นที่กรุงริยาดภายในสิ้นปีนี้ผู้นำรัสเซียเปิดเผยว่าพร้อมเปิดรับฟังแนวความคิดการเจรจาสันติภาพรัสเซียมองว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นมิตรประเทศขณะเดียวกันยังมีการยกย่องผู้นำซาอุดิอาระเบียสำหรับความพยายามที่จริงใจที่จะสร้างสันติภาพนอกจากนี้ซาอุดิอาระเบียยังมีสัมพันธ์ที่ดีทั้งต่อยูเครนแล้วก็รัสเซียด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางผู้นำรัสเซียย้ำว่า ข้อตกลงในขั้นสุดท้ายก็ควรเป็นไปตามแผนสันติภาพที่รัสเซียก็เตรียมเอาไว้ 5 ประการด้วยกันคือ 1. ยูเครนต้องไม่เข้าเป็นสมาชิกนาโตและต้องวางตัวเป็นประเทศที่มีสถานะเป็นกลางทางการทหาร 2. ต้องฟื้นฟูสิทธิ์ของประชากรที่ใช้ภาษารัสเซียในดินแดนยูเครน 3. ฟื้นฟูคริสตจักร 4. ชาติตะวันตกต้องไม่ใช้ยูเครนเป็นตัวแทนความขัดแย้งอีกต่อไป และ 5. ดินแดนที่ได้รับการปลดปล่อยในยูเครน นั่นก็หมายถึงลูฮันสก์ โดเนตสก์และคาบสมุทรไครเมียต้องตกเป็นดินแดนของรัสเซียเท่านั้นค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ